สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Dziner รุ่น GTR นะครับ ตัวเรือนนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากรถรุ่น GTR นะครับ หน้าปัดเป็นแบบไมล์รถยนต์ ส่วนเข็มเป็นลูกศรนะครับ ให้อารมณ์ racing นะครับ มีพรายน้ำในตัว สายซิ่งต้องจัดรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น GTR มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดแสดงเวลาแบบ สอง ระบบนะครับ คือแบบเข็มนะครับและแบบดิจิตอลนะครับ รุ่นนี้ยังแสดงวัน เดือน และวันรายสัปดาห์ด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นยังตั้งปลุกและจับเวลาได้ในเรือนเดียว ที่สำคัญมาพร้อมไฟ แอล อี ดี และมีพรายน้ำด้วยนะครับ เพื่อให้ความสว่างเมื่อใส่นาฬิกาที่มีแสงน้อยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ ไม่ตกกระแส ครบจบในเรือนเดียวด้วยนะครับ ที่มาพร้อมกล่อง box set และใบรับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขึ้นข้อให้ดูนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมหน้าปัด สี่จุดห้า เซน สายยาวประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า เซน หรือประมาณ สิบหก ข้อนะครับ ข้อมือใหญ่ๆใส่ได้แน่นอนครับ ถ้าขึ้นข้อแล้วจะดูดีประมาณนี้เลยนะครับ จะใส่ได้ทุกโอกาส ไปเที่ยวใส่ทำงาน สนุกได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ ที่สำคัญนาฬิการุ่นนี้เข้าได้ทุกลุคเลยนะครับ ทุกรุ่นกันน้ำกันเหงื่อ ใส่กิจกรรมกลางแดดก็เอาอยู่มากๆเลยนะครับ ยังมีโปรอยู่นะครับ ปกติ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ทักแชทหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ น้องๆรอให้บริการอยู่นะครับ